สำหรับผมแล้วนักร้องที่ดีจะต้องเป็นนักเล่าเรื่อง คุณจะอยู่บนเวทีหรือจะอยู่ในห้องอัดก็แล้วแต่เนี่ยคุณกำลังเอาเนื้อเพลงมาเล่าให้คนฟังฟังเล่าอารมณ์เป็นบุคคลที่ 1 ฉันอยู่ในเรื่องนี้เองหรือบุคคลที่ 3 เวลาที่ผมฟังในฐานะโปรดิวเซอร์เนี่ยผมจะไม่ได้มองว่าคุณกำลังใช้เทคนิคอะไรยังไง แต่ผมแค่ฟังว่าคุณกำลังเล่าประโยคนั้นนะด้วยอารมณ์ไหน ซึ่งไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะ นั่นคือเหตุผลที่เพลงหนึ่งเพลงบางทีเราชอบต้นฉบับร้อง แล้วก็ชอบอีกคนหนึ่งร้องด้วย สมมติเช่นคุณป๊อปแคลอรี่บาบราร้องเพลงนี้ก็เพราะคุณตีนาเอาไปร้องก็เพราะคุณก้องสารัตเอาไปร้องก็เพราะ เพราะแต่ละคนก็จะมีวิธีเล่าเรื่องที่ไม่เหมือนกัน ทีนี้เวลาที่อยู่ในห้องอัดเนี่ยในขณะที่คุณร้องออกมาเนี่ยแล้วผมรู้สึกว่าคุณกำลังโชว์เสียงปุ๊บผมก็จะไม่เอา take นั้นถ้าเกิดคุณเล่าปุ๊บเฮ้ยโอ้โหอินมากเลย ผมก็จะติดตามคุณไปเรื่อยๆ ซึ่งเวลาที่นักร้องสมมติร้องหนึ่ง take ปุ๊บแล้วถามว่าพี่ครับพี่คะโอเคไหมเนี่ยผมก็แค่จะมองว่าคุณน่าจะเล่าในอารมณ์นี้นะ mood นี้เพื่อเข้ากับคุณ เพราะคุณเป็นคนแบบนี้ การที่คุณร้องดังไปเบาไปแรงไปอ่อนไปเนี่ยผมมองในแง่ mood นักร้องคือนักแสดงที่ใช้เสียงอย่างเดียวไปสู่คนฟังคนเสพผู้ดูนั่นแหละ หลาย ๆ คนที่เคยเข้าห้องอัดกับผมก็จะรู้ว่าเวลาผมบอกเนี่ยผมจะบอกว่าคำนี้มันน่าจะแรงเพราะพอคุณร้องปุ๊บมันจะเกิดความรู้สึกแบบนี้ มันจะเป็นน้ำเสียงแบบนี้ เชื่อว่าบางทีนะผมก็อาจหารนะนักร้องบางคนเขามาร้องเพลงตัวเอง อย่างสมมติคุณอิงเนี่ยเคยมาร้องเพลงกลับก่อนนะกับคุณมะปรางทำ cover นะฮะเขาบอกว่าดนตรีที่ทำให้เขามันจะเบากว่าที่เคยร้องในอัลบั้มผมก็จะบอกว่าอิงลองเล่าเรื่องที่มันเบาลงไหมเขาบอกโอเคครับพี่งั้นเดี๋ยวหนูลองใหม่เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ผมทำงานในห้องอัดผมมองหาแล้ว mood ของการเล่าเรื่องของนักร้องนั่นแหละ